เอาไปปักชำต่อกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ
มามาเร็วมาเริ่มกันเลยจ้า
เตรียมแก้วมาเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะเพื่อนๆ
ขั้นตอนต่อไปจับตาดูให้ดีนะคะปึ้ง ฟิง
อะไรร่วงลงมาเห็นไหมคะ
ไม่ต้องตกใจเราโยนลงมาเองแหละ
แล้วเราก็เอากิ่งแขนงของมะเขือเทศที่เราเด็ดมาเมื่อสักครู่
จะกระซิบทำไมล่ะ
พูดใหม่พูดใหม่ให้เอากิ่งแขนงวางลงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเดียว9วันแล้วค่ะดูรากงอกตึมเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมค่ะเห็นชัดไหมคะเพื่อนๆรากยาวเลยที่เราจะเอาลงกระถางให้เราเติมดินลงไปในน้ำก่อนนะคะเพราะว่ารากเขาโตมากับน้ำค่ะเพื่อนๆถ้าเราเอาลงกระถางเลยแล้วเรารดน้ำไม่เพียงพอก็จะทำให้เขาเฉาตายได้ค่ะให้เพื่อนๆใส่ดินลงไปแล้วก็กดดินให้แน่นแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะไม่ต้องเจาะรูด้วยค่ะประมาณ
เผลอแป๊บ นี่เลย ก่อน ให้ เพื่อน ค่ะ
4-5 วันให้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะถ้าน้ำแห้งลงไปแล้วให้เรารดน้ำเพิ่มได้เลยค่ะ
นะคะ เลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรากเขางอกกับดินแล้วเราค่อยเอาลงกระถางนะคะ
เราว่าการชำก็ดีนะคะทางลัดให้เราได้มีมะเขือเทศเก็บกินไวๆค่ะ
เป็น สังเกตจากกิ่งนี้เลยค่ะมีดอกแล้ว